วันนี้เราพามาเที่ยวที่วัดเขาช่องพัฒนาราม จังหวัดกาญจนบุรี ก้าวแรกเข้ามาก็สะดุดตากับซุ้มบ่วงนาคบาศสีสันสดใส ที่ผู้คนเชื่อกันว่า ลอดครบทุกบ่วงจะช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป และจะรับสิ่งมงคลเข้ามาแทน ข้างๆยังมีพญานาคสีทองเฝ้าอยู่สองฝั่ง ลักษณะแห่งการคุ้มครอง เสริมความศรัทธาตั้งแต่ทางเข้า ทางเดินที่นี่ทาสีสันสดใส ทำให้การก้าวเข้ามามีชีวิตชีวา เดินเข้ามาเรื่อยๆ จะเจอพระประธานองค์ใหญ่ตั้งตระหง่าน มุมด้านในยังมีพระพุทธรูปประจำวันเกิดทั้ง แปด วันให้สักการะ ใครเกิดวันไหนก็มากราบได้ตามวันของตัวเอง แต่ละองค์มีป้ายบอกชัดและสีสันต่างกัน ทำให้ผู้ศรัทธาได้เลือกไหว้ตรงวันเกิด ถือเป็นอีกไฮไลท์ของวัดที่นี่เลยครับ ท้าวเวสสุวรรณ เทวดาที่ผู้คนมักขอพรเรื่องโชคลาภ ความมั่นคง เดินต่อขึ้นบันไดมาก็จะเจอพระพุทธรูปองค์ใหญ่ หลวงพ่อให้เศรษฐี ปางประธานพร สูงตระหง่าน สามสิบสอง เมตร มองเห็นได้แต่ไกลครับ รายล้อมด้วยพญานาคบนบันไดสองฝั่งเหมือนกำลังคุ้มครองผู้คนที่ขึ้นมากราบไหว้ ถือเป็นไฮไลท์สำคัญของวัด ตรงนี้คือฝ่ามือพระหัตถ์องค์ใหญ่ของหลวงพ่อให้เศรษฐีครับ ตั้งตระหง่านอยู่ด้านล่างฐานพระพอได้เข้าใกล้ๆ จะเห็นรายละเอียดลายแกะสลักฝ่ามือชัดเจน ถือเป็นลักษณะแห่งการประทานพรและความเป็นสิริมงคล อีกหนึ่งมุมที่น่าสนใจของวัดเขาช่องพัฒนา พระราหูอมจันทร์ ด้านหน้าจะเห็นองค์พระราหูใหญ่สีดำปิดทองลักษณะกำลังอ้าปากอมพระจันทร์ไว้ ถือเป็นลักษณะในการปัดเป่าสิ่งไม่ดีเคราะห์กรรมต่างๆออกไป ด้านในจะเจอองค์พระราหู มีป้ายคาถาบูชาให้สวดภาวนา ใครที่มักเชื่อเรื่องดวงดาวและเคราะห์กรรม มักจะมากราบไหว้พระราหูที่นี่เพื่อความสบายใจและเสริมความสิริมงคลให้ชีวิตราบรื่นขึ้น ผิงผิงกำลังนั่งให้พระอาจารย์ผูกสายสิญจน์ ถือเป็นพิธีเล็กๆที่เปี่ยมไปด้วยความหมาย สายสิญจน์เส้นนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นสิริมงคล เดินต่อออกมาด้านนอกจะพบเจดีย์สีทองใหญ่ตระหง่าน รายล้อมด้วยพญานาคพันรอบ ดูอลังการมากทุกด้านของเจดีย์มีรายละเอียดปูนปั้นแตกต่างกัน มองขึ้นไปก็จะเห็นเจดีย์ทองส่องแสงตัดกับสีท้องฟ้าสดใส สวยตระการตามากครับ เดินออกมาจากโซนพระนอน ทางเดินกว้างออกสู่พื้นที่โล่ง รอบๆยังมีงานปูนปั้นลายทองวิจิตรเหมือนเดิม มองออกไปเห็นทุ่งนาเขียวขจี ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา มีภูเขาโอบล้อมอยู่ไกลๆ และนี่ก็คือวัดเขาช่องพัฒนารามครับ สถานที่ที่ผสมผสานศรัทธา ศิลปะ และธรรมชาติได้อย่างลงตัว ถ้าใครกำลังมองหาที่พักใจ ทำบุญ และได้ภาพสวยๆกลับบ้าน ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองครับ